สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SEASON Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปอัปเดตเกม MMORPG ที่มีกำหนดเปิดให้เล่นในปีนี้กันนะครับให้ชาวเกมเมอร์ที่รักในการฟาร์มท่องโลกกว้างได้เข้าไปสัมผัสบรรยากาศถึง สิบ เกมด้วยกันนะครับและก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เรามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Project Ragnarok เกม MMORPG Open World ครับ ฟอร์มยักษ์ระดับ Triple A จากค่าย NetEase ที่เจาะตลาดทั่วโลกด้วยงานภาพกราฟิกอลังการงานสร้างเลยทีเดียว แถมตัวเกมเล่นได้ทั้ง พี ซี มือถือและคอนโซลกันเลยครับ ตัวเกมนั้นจะมาในสไตล์ของตำนานเทพนอร์สนะ ที่เราจะได้รับบทเป็นฮีโร่ผู้กอบกู้โลก ซึ่งจะได้เข้าไปสัมผัสกับการผจญภัยทั้งของทะเลทรายมรณะครับถ้ำที่ถูกลืมป่าโบราณ และก็อาณาจักรสุดแฟนตาซีอีกมากมาย อีกทั้งตัวเกมยังมีระบบที่น่าสนใจทั้งระบบการใช้ปีกการปีนหน้าผาการต่อสู้จนไปถึงแผนที่เนี่ยที่ดูแล้วต้องบอกว่าโคตรน่าเล่นมากๆอีกเกมหนึ่งเลยล่ะครับ เกมต่อไป Odin Valhalla Rising นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมฟอร์มยักษ์ของปีนี้เลยก็ว่าได้นะ เป็นเกมจากค่ายกาเกาเกมครับ ที่จะมาในแนว MMORPG Open World แล้วก็จะอิงตำนานของเทพนอร์สเช่นเดียวกันครับ ซึ่งตัวเกมจะมีทวีปขนาดใหญ่กว่า ห้า ทวีป ที่เป็นโลกเปิดกว้างขนาดใหญ่แบบไร้รอยต่อ ที่สามารถวิ่งกันได้แบบยาวๆ โดยไม่ต้องโหลดฉากบ่อยๆกันเลยล่ะครับนอกจากนี้ยังมีระบบที่น่าสนใจครับ คือตัวละครของเราเนี่ยสามารถปีนเขาหรือปีนหน้าผาได้ รวมไปถึงการสร้างบ้าน หรือแม้กระทั่งการขับขี่บนท้องฟ้าก็สามารถทำได้ครับ ส่วนงานภาพกราฟิกนั้นต้องบอกว่าสวยงามขั้นเทพระดับของ Black Desert เลยก็ว่าได้นะ และตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้เล่นใน พี ซี และก็มือถืออีกด้วยครับ ซึ่งในตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการลงทะเบียนล่วงหน้ากันแล้วนะครับ และคาดว่าจะเปิดให้เล่นประมาณวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้อีกด้วยใครสนใจไปกดรอกันไว้ได้เลย มาดูกันต่อกับเกม Blade and Soul ทู นะครับ ก็เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาทุกทีครับกับเกม MMORPG ภาคต่อชื่อดังที่ใครหลายๆคนเนี่ยรอคอย ซึ่งสำหรับภาคสองนี้จะมีแผนเปิดให้เล่นทั้งมือถือและก็ พี ซี กันอีกด้วยตัวเกมนั้นก็จะเป็นการเล่าเรื่องต่อจากภาคแรกเลยครับ โดยจะเป็นยุคหลังของเหตุการณ์ในภาคแรกจนจบแล้ว ซึ่งตัวละครในภาคแรกเนี่ยจะถูกยกให้เป็นตำนานที่เล่าขานกันมาจนถึงยุคปัจจุบันนั่นเอง ส่วนโลกของเกมเนี่ยจะถูกปรับให้เป็นแบบ Open World มากกว่าเดิมครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะ โดยตอนนี้ตัวเกมได้เปิดให้สร้างตัวละครล่วงหน้าแล้วครับ ผ่านเซิร์ฟเวอร์ของเกาหลีตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนแล้ว ยังไงอย่าลืมเข้าไปจัดกันดูนะครับ มาจัดกันต่อครับกับเกมที่ใครหลายๆคนรอคอยอย่างเกม Blue Protocol เกมแนวแอคชั่น MMORPG น้องใหม่ครับจากค่ายบันไดนะ เกมนี้ก็ไม่ได้ยืนยันนะครับว่าจะเปิดให้เล่นปีนี้หรือเปล่า แต่มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆครับ เนื่องจากว่าเปิด Closed Beta Test ที่ญี่ปุ่นกันมาอย่างยาวนานแล้ว และทั่วโลกเนี่ยก็น่าจะได้เล่นช้าสุดคือปี สองพันยี่สิบสอง โดยตัวเกมชูจุดเด่นมากมายครับ เริ่มตั้งแต่การสร้างตัวละครสไตล์อนิเมะที่สามารถออกแบบได้แบบละเอียดยิบเลย ปรับได้ยันเสียงกันเลยละครับ ส่วนระบบ gameplay จะมาในแนวของคล้ายๆกึ่ง Hack and Slash นะครับ เดินหน้าฟันแหลก ซึ่งระบบการต่อสู้เนี่ยเขาจะเน้นไปการทำ combo ใส่ศัตรูซะมากกว่า และจะให้เราได้เข้าไปผจญภัยในโลก Open World แบบเต็มรูปแบบกันเลยละครับ แถมยังมีสัตว์ขี่เท่ๆอีกด้วยนะ เอาไว้ใช้ในการเดินทางและสามารถช่วยในการตีมอนล่ามอนอะไรพวกนี้ได้ด้วยครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นมากๆอีกเกมหนึ่งครับ และที่สำคัญมีแผนเปิดให้เล่นฟรีแบบไม่มีเทพทรูกันอีกด้วยครับ มาดูกันต่อกับเกม Best Unless นะครับ เป็นเกมแอคชั่น MMORPG Open World เก็บเวลตีมอนสเตอร์ที่ได้นำเกมออนไลน์ชื่อดังอย่าง Base Online มาปรับปรุงโฉมใหม่ให้น่าเล่นมากกว่าเดิม โดยตัวเกมนั้นจะพาเราไปเดินทางในโลกสุดแฟนตาซีที่เราสามารถพัฒนาตัวละครได้อย่างอิสระ ซึ่งก็จะมีตัวละครเผ่าต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เอลฟ์ไปจนถึงภูตตัวจิ๋วครับแล้วก็จะมีคลาสให้เราเลือกเล่นกันตั้งแต่สายโจมตีไปจนถึงสายเวทกันอีกด้วย เรียกได้ว่าเอาตามที่เราถนัดเอาที่เราชอบกันได้เลยละครับ ส่วนรูปแบบของ gameplay เนี่ยจะเน้นไปที่การทำ combo แบบรัวๆในการโจมตีครับ แล้วก็จะเน้นคอนเทนต์ผจญภัยร่วมกับเพื่อนของเรา การสร้างกิลด์และก็สนาม พี วี พี มันๆอีกเพียบครับ สำหรับใครที่สนใจเนี่ยตัวเกมแว่วมาว่าจะเปิดเซิร์ฟเวอร์เอเชียให้ได้เล่นครับ ไม่ต้องวาร์ปให้ปวดหัว แถมเป็นอีกหนึ่งเกมเนี่ยที่ confirm ว่าไม่มีเทพทรูอีกด้วยนะครับ ยังไงก็อดใจรอกันไว้ได้เลยครับ ปีนี้ได้เล่นอย่างแน่นอน เกมถัดไป Project บี บี คิว ครับ เป็นเกม MMORPG สไตล์เกาหลีจากค่าย Nexon ครับ ที่ตัวเกมเนี่ยจะเน้นแอคชั่นมันๆ และก็อยู่ในจักรวาลเดียวกับเกมชื่อดังอย่าง Dungeon Fighter Online ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าแฟนๆ เนี่ยต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับเหล่าตัวละครที่ขนมาให้เราได้เล่นกันเพียบเลยล่ะครับ แต่ใครที่ไม่รู้จักหรือไม่เคยเล่นเนี่ยก็อาจจะตื่นเต้นกับตัวละครบางตัวเล็กน้อยครับ เพราะว่าหน้าตาบางทีเนี่ยอาจจะคล้ายคลึงกับตัวละครของ Genshin Impact อยู่บ้าง สำหรับงานภาพกราฟิกของตัวเกมนี้จะใช้เทคโนโลยี Unreal Engine โฟร์ ในการพัฒนาครับ ทำให้ได้คุณภาพกราฟิกสวยงามเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ซึ่งต้องรอลุ้นอีกทีแล้วครับว่าตัวเกมจะเปิดให้เล่นทันในปีนี้หรือเปล่านะครับ ต่อไปเป็นเกม Tower Fantasy เป็นเกม MMORPG ที่มาสไตล์อนิเมะจีนครับ ในธีมของโลกแฟนตาซีผสมยุคโลกอนาคต โดยจุดเด่นของเกมนี้จะอยู่ที่การแอคชั่นกด combo มันๆเช่นเคยครับ แล้วก็จะเป็นการผจญภัยในรูปแบบ Open World ที่หลายๆคนเนี่ยจะบอกว่าคล้ายคลึงกับ Genshin Impact มากๆเลย ส่วนการเล่นของเกมนี้จะไม่มีระบบอาชีพนะครับ แต่จะให้เราเลือกเป็นการใช้อาวุธแทน ซึ่งตัวละครทุกตัวเนี่ยสามารถปรับใช้อาวุธได้หลากหลายรูปแบบแบบไหนก็ได้ ตามความถนัดตามความชอบของผู้เล่นได้เลย อีกทั้งยังสามารถสลับสับเปลี่ยนใช้งานอาวุธได้พร้อมกันถึง สาม ชนิดอีกด้วยครับ โดยล่าสุดก็คาดว่าตัวเกมจะเปิดให้เล่นในทั้งของ พี ซี แล้วก็มือถืออีกด้วยนะ และจะได้เล่นในปีนี้อย่างแน่นอน ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการอัปเกรดภาพกราฟิก และถ้าเปิดเมื่อไหร่เนี่ยทางเราไม่พลาดรีวิวแน่นอนครับ ถัดไปเป็นเกม ที แอล Origin หรือ Project ที แอล นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเงียบหายไปเป็นพักๆครับสำหรับเกมแนว MMORPG ที่มาพร้อมการเล่นสไตล์คล้ายคลึงกับเกม Diablo ที่จะให้เรานั้นได้เก็บเวลฟาร์มมอนอัปเกรด skill มากมาย และต้องฟาร์มอาวุธบวกชุดเกราะให้โหดขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง แต่ตัวเกมนี้จะมีจุดเด่นอยู่ที่คือเราเนี่ยจะอยู่ในจักรวาลเดียวกับเกมชื่อดังอย่าง Lineage นั่นเองครับ ซึ่งก็เปรียบเสมือนว่าเล่นภาคสามของ Lineage เลยก็ว่าได้ตัวเกมเนี่ยจะมาพร้อมกับงานกราฟิกที่สวยงามอลังการโคตรๆครับ ส่วนระบบการเล่นเนี่ยก็ดูไหลลื่นมากๆครับ อลังการงานสร้างไม่แพ้กับเกมดังๆเลย สำหรับแฟนๆ Lineage แล้วพลาดไม่ได้ครับสำหรับเกมนี้ เรามาดูกันต่อรัวๆครับกับเกม Perfect New World เกม MMORPG ฟอร์มยักษ์ภาคต่อจาก Perfect World จากจีนครับ ที่เกมเมอร์หลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลย โดยตัวเกมนี้จะใช้เทคโนโลยี Unreal Engine โฟร์ ในการพัฒนาเช่นเคยครับ ทำให้ได้งานภาพกราฟิกเนี่ยสวยงามอลังการเวอร์วังมากๆ ส่วนรูปแบบของ gameplay จะเน้นไปที่การออกสำรวจในโลก Open World ครับ และจะให้ออกไปตีมอนแบบ Black Desert อะไรประมาณนั้นเลยล่ะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมีแผนเปิดให้บริการทั่วโลกทั้งบนฝั่ง พี ซี คอนโซล และก็มือถือกันเลยนะ ใครที่ชอบความอลังการแบบนี้ก็ต้องแนะนำให้ลองพิจารณากันดูเลยล่ะครับ ปิดท้ายก็ด้วยเกมคอพังนะครับ เกม MMORPG ที่มาในธีมของแฟนตาซีบวกความเป็นไซเบอร์พังเข้าไปครับ โดยตัวเกมนี้จะมีความแตกต่างจากเกม เอ็ม เอ็ม โอ ตัวอื่นตรงที่ตัวเกมเนี่ยจะมีกลิ่นอายของความเป็น MOBA ผสมอยู่นั่นเอง ทั้งการใช้งาน skill ตัวละคร การตีมอน แล้วเหรียญตก การสวมใส่ไอเทมไปจนถึงระบบ Fog of War ของแผนที่ที่ทำออกมาเหมือน แอล แอล กันเลยล่ะครับ นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีกิจกรรมให้ทำอื่นๆอีกมากมายครับ รวมไปถึงระบบการ พี วี พี Guild War ตามสไตล์ของเกม เอ็ม เอ็ม โอ ก็มีมาให้ครบครันครับ และที่หลายคนอยากจะรู้เนี่ยว่าตัวเกมนี้มีเทพทรูหรือไม่ต้องบอกว่าเกมนี้มีแค่เติมเงินเอาของแต่งสวยๆ แล้วก็ Battle Pass เท่านั้นนะครับ ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็น่าเล่นอีกเกมหนึ่งเลยทีเดียวครับ ซึ่งเร็วๆนี้ตัวเกมเขาจะเปิดให้ทดลองเล่นกันแล้วครับ ถ้าไม่ติดอะไรก็มีโอกาสสูงที่เราจะได้เล่นภายในปีนี้อย่างแน่นอนอีกเกมหนึ่งครับผม ก็ครบทั้ง สิบ เกม MMORPG เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่จะเปิดให้บริการในปีนี้นะ ถ้ามีข่าวเปิดให้บริการเมื่อไหร่เนี่ย จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันแน่นอน ยังไงกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของช่อง SEASON Studio นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ